ยัง
เอาแม่นบ่แม่นบ่ ต้องการวิธียังบ่ นี่
เพื่อน
อันไก่อันยังบ่เสียอะไรแม่นบ่นี่นะครับ
ไก่ไปบอก นะเสียคนเดิมครับผม
นั่นจะมองเรียบร้อย
เรียบร้อย
มาแล้ว
โอเคยึดกล้อง โอเคคนนี้
แม่นบ่
ได้วะ
เดี๋ยวนะ
นะครับนะ ให้ยังกินครับผม
สิแม่น กันไก่ครับบ่กันไก่ก็ต้ม
จัดไปเดี๋ยวรอพ่อครัวก่อน
นะครับ
เฮ็ดไว้เตรียมเครื่องไว้
เป็น เขา
กันไก่ ต้องนำเรียนพี่น้องว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นกันไก่ครับแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยภาษาภาคกลางเขาเอิ้นไก่ใต้น้ำนะครับผมอยู่กับครัวบ้านๆเรานะครับผมวันนี้
วันมานี้ครับ
ไม่มีอย่างมากมายพี่น้อง อยู่ทงไฮทงหน้าให้เราครับ เราเตรียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบกะเพรามีใบแส
มายากครับ
ใบกะเพรามีแล้วครับไก่เขาแล้วเชือดมาแล้วครับ ว้า
เจิงคือเนาะ
เรียบร้อย แต่ก็นี่ปกติหมอนี่สิว่าเฮ็ดแนวกินเด้สิว่าเขาคั่วเด้มื้อนี้สงสัยหิวจัดครับ
เขาอยู่เขาอยู่
แม่นบ่
กับมีนาเขามาหน้าที่เตรียมพักเตรียมยังนี่ล่ะ
ผมนี่เป็นแผนกพ่อครัวครับเป็นแผนกปรุงครับ อันนี้ลูกน้องครับลูกน้อง <laughs> ลูกน้องสองคนครับ โอ้โหทีมแม่งเนี่ย โอ้ นี่ครับลูกน้องสองคนกับคนหนึ่งโดดคนไกลอยู่ข้างนอกครับคนหนึ่งเตรียมเครื่องให้ผมนี่เป็นแผนกปรุงครับผมเป็นพ่อครัวไงครับอันนี้เป็นผู้ช่วยเชฟนะครับผู้ช่วยเชฟสองคนนะครับสองท่านนะครับเดี๋ยวพาไปดูผู้ช่วยเชฟอีกหนึ่งท่านนะครับผม
เดี๋ยว
ได้แล้ว เป็นไง น่าเสียครับโดนคนไกลแล้ว <laughs> ไก่คือจอยเนี่ย ไม่ได้กินเขาเทียวันนี้
กินแล้วเนาะโอ้ให้กินอยู่
ถอนขนแล้วครับกำลังตอนนี้กำลังเผา เพื่อเอาไล่ขนมันออกครับ เนี่ย นี่แหละพี่น้องมีลูกน้องก็ดีจังสินะครับ
ว่างเบิดละ
เขาเป็นระดับหัวหน้าแล้วเขาต้อง
ได้กินมาเนาะไก่มันนี่
อยู่กับครัวบ้านๆครับครัวบ้านทุ่งเรา ซอยตะไคร้ดิ
เอ้ยก็อยู่
ซอยตะไคร้ซอยตะไคร้
หั่นกันหั่นกันหั่นกันพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไปตำใส่กับพริกเลย ใส่กับพริกกับหัวแดงเอาหัวแดงนะพี่น้องนะ
เอา มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพรา พริกไทย เอาบอกส่วนผสมมาดิ
จ้ะ
เนี่ยนี่แหละเหมาะสมแล้วกับเป็น <laughs> ผู้ช่วยเชฟนะครับผม เครื่องปรุงเขาเยอะแยะครับวันนี้ ครัวเรา อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับพี่น้องวิธีสายบ้านๆนะครับ โอ้ หั่นแล้วก็เสียวใส่ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ
ซอยมือของแน่เนาะ
เฮ้ยเลือดออกได้เพื่อนเลือดได้แล้วเลือดได้แล้ว นี่บ่หาได้ซอยเหลือเขาแล้วครับ เขาจะได้ต่ำอยู่นะพวกใหม่ โอ้คือเบิ้ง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 เสียเบิ้ง ถอยถอยถอย
โอ้ยเนาะ
ถือกล้องถือกล้อง
อะไรกันนะ
นี่ไงซอยอย่างเงี้ย โอ้มือ นี่เขาต้องซอยแบบนี้เขาซอยอย่างนี้ต้องซอยแบบ มีดพี่ดวงเดียวดีกว่า มีบางตัวโอ้
เด้ อันนี้บางตัว
นี่ ต้องซอยแบบนี้นะครับผม
ต้องบางตอนปะ
นี่
บางต้นได้ปะ
บางต้นไม่ได้
นี่ไม่ใช่
นี่นะครับวิธีการซอยครับปึ๊บเนี่ยทำไทยโรบินซื้อพี่น้องมันถามผมมาเห็นครับ
อ้าว
นี่ครับ
เราจะใครพี่น้อง
ซอยแต่ไข่เขาจะไปตำร่วมกันนะครับ ใครจัดแบบว่าเอาเครื่องแบบจุกๆนะครับ ที่จริงแล้วต้องทุบก่อนเนี่ย นี่ จดจำได้นำมาใช้น้อง เรื่องของเดียวใส่เบิร์ดซะ
พี่น้องหอมหอมไปเลยหอมตะไคร้หอมสมุนไพรเลย
เขาต้องเรียกว่า จัดสมุนไพรแบบจุกๆนะครับ กระเทียมใส่แบต
ยุสั่นยุสั่น
กระเทียม
กระเทียมมีปอกปะ
บัว
ปอกใส่เลยครับพี่น้องใส่ลงไป
เบิ่ง อย่าเฮ็ดให้มันยากครับขันยากแสดงว่ามันบ่แม่นครับ
แม่น
ปึ๊บ กระเทียมพริกไทย
พริกไทย พริกไทยละเอาไปเอาใบบัวเส้นละ
จะมีรากผักชีด้วยนะครับผม ไม่ต้องล้างเพราะว่า
นี่
ร้านเขาล้างให้แล้วนะครับ
ล้างมาแล้ว ตัดไปพี่น้อง
สักไป <laughs> วิธีฟองสักไง
ม่าน
นี่
เรียนมา
ต้องใส่ขางไง ผู้นอนกับวัดสาฟังก่อนเด้อ ขวดลงเหลือเหมือนเดิมครับผม เขาตามเอาส่วนที่ฟงกับสร้างมันครับเขาเอาส่วนที่เหลือ
อันมาคงมาแซ่บด้วยพี่น้องต้องจังซี่แหละ
จริงครับมันฟงเขา
ใส่เข้าไป
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาลมาแม่
วิธีกัน นี้กระเด็นเท่ากับใส่เกลือนะครับ
ไม่เนี่ยพี่น้อง
ยอด บอกเลย ไม่ต้องตำละเอียดนะครับผมตำไหมเพราะว่ามันหอมมันซื้อนะครับ เพราะว่า ตำละเอียดนี่
แม่น
เมื่อย
เพิ่นตำได้ก็ตำพ่อหยาบๆพี่น้องใส่บักพริกกันนี่
บุบบุบ ใส่พริกครับผม ใส่พริกลงไปเผ็ดๆป่ะจัน ยังแสบเนาะ
แม่นบ่
อีเสื้อกู
ไปซั่น
รวด กูเห็นน่ากินนี่กูไม่เคยผิดหวังดอก อีเผ็ดตลอด
หอมแดงใส่ปะ
หอมแดงบางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่ครับแล้วแต่
นะครับ
ก็บางเทื่อก็ใส่บางเทื่อก็ใส่
บางบ้านเอื้อนหอมแดงบางบ้านเอื้อนหยัง
ก็เอิ้นหอมแดง
หอมบัว
ศรีสะเกษไม่มีหอมแดงนะครับ ศรีสะเกษไม่มีหอมแดงนะครับผมเพราะว่าศรีสะเกษมีแต่หอมแดง
อันนี้ก็เอาเนาะ
<laughs>
5 บาท 10 บาทก็เป็นพี่น้องเอ้ย
เอาไปได้เดี๋ยว ตอนที่ไกลรักหน้าเนาะ
เอาตอน ไปเบิ่งกันลูกน้อง
นั่นบ่
มือขวามือขวา
ไอ้พี่น้องข้าวส้ม
บ่เอาเยอะ
บ่เอากระดาษเอาอันนี้ตัดออก
ศรีสะเกษ ไม่มีศาลากลางนะครับผม ศรีสะเกษมีแต่ศาลากลาง
นั่น
เป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีศาลากลางนะครับ
มุก10 บาทก็เป็นเรื่องพี่น้องเออ ฮะ ฟงไร ออกฟงออกไรก็เอาพี่น้องมาแล้ว
มันอยู่ให้นั่นอยู่หน้าเนาะอยู่ในซีเรียสอย่างมากมายเพื่อน ก็ตำไปแบบ ถ้ามันยังฟงอยู่นะครับผมบอกมีวิธีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเกลือเขาใส่เดียว
พี่น้องเรื่องฟงวิเศษ
เขาเรียกว่าผงฟุ้งฟิง
เสียบใส่ลายเสียบลาย
บางสูตรก็ใส่พริกแกงนะครับแต่ว่าสูตรผมไม่ต้องใส่พริกแกงนะครับ เราก็ตำเป็นพริกแกงเองนะครับผม นี่
โอ
จังหวะนี้
้ ครับพี่น้อง
พริกไทยใส่จาน
เห็นเนาะ เอาไปใส่
เดี๋ยวน้องหน่อย
ลูกขังเห็นเนาะ
เสร็จแล้วครับผม
ลองสากโซ่อีกนั่น เกียบแมนพี่น้อง
แล้วก็ห่อกับตัดผักไปก่อน นะครับ ขวดโคกใส่กันป๊อด ไก่ตัวสักกำปั้นนี้ <laughs> ตัวเครื่องนี่แบบแน่นแห้งครับ แล้วสดเครื่องนี่ นี่ ไม่ต้องตำละเอียดนะครับผมตำพอบุบๆพอนะครับ นะพี่น้อง ถึงวิธีการปรุงนะครับผม เครื่องที่เราตำไว้นะครับผมแล้วก็เอาไปคลุกกับไก่
ทำการโคเล่พี่น้องโคเล่
นะครับ แบบนี้นะครับผม แบบนี้เด้อ เฮ็ดให้มันง่ายๆครับ
โคเล่โคเล่โคเล่
แต่เฮ็ดยากมันก็ยากครับ แต่เฮ็ดยากแสดงว่าบ่แม่นครับ ชีวิตเท่ากันแต่ว่าคิดว่ามันยากแสดงว่าบ่แม่นนะครับ นี่ โคเลโคเลเสร็จแล้วเราก็ใส่หม้อ หม้อใส่วะ
เขาปรุงก่อนป่ะ
นะ
ปรุงป่ะ
ปรุงตามหลัง
โอเค
หม้อใส่วะ
นัวยัง
หม้อยังก็ได้
อยู่ข้างนอกได้เบิด
โอ้ยนี่ได้แล้ว โอ้
อยู่ล้าง
อันนี้หม้อไฟละครับ นี่นี่สิ่งได้
ในกระทะได้ป่ะ
เป็นไงครับพี่น้อง ปกติมันจะเป็นไก่ใต้น้ำนะครับแต่ว่าเขาเฮ็ดแบบ คั่วแห้งครับคั่วแห้ง เขาเรียกว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าคั่วแห้ง เนี่ย ขิวก็ยังคนเนี่ยมา <laughs> คนคั่วให้ นะครับ เราก็จะคั่วก่อนนะครับผม คั่วเครื่องกับไก่มันหอมนะครับ แบบนี้ อู้หอมจัน
มาได้ที่รายการ
หอมแห้งเลย แบดแบดแบดก็เตรียมน้ำเปล่าให้เชฟหน่อย เป็นแดง เชฟบอกเลยเชฟสั่งได้นะครับ มีลูกน้องสองคนนะครับผม
เริ่มแล้วเนาะ
แต่ว่าถ้าลูกน้องสองคนสูนกันมากนี่ตีเชฟนี่ตาย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โหโอ้โคตรหอมเอาเลย
เอามันตะไคร้บ้านไปก่อนนึงแล้วก็
ไปตื่นเรื่องมีผิดตัว พ่อกับแม่น <laughs> อนอยู่ในเงินนอนอยู่ในหมู่กับสิตื่นมา มีหยังเขาใส่นั่นแหละพี่น้องนี่น้ำบานเขา เนี่ยการทำอาหารเราไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับผมก็ว่า
เดี๋ยวไปเก็บกะเพราครับรีบนะครับ
<laughs> ลูกน้องบอกว่าลูกน้องผมลืมกะเพรานะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องไปเก็บกะเพราก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้น้ำมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะคั่วให้มันแห้งก่อนนะครับ เน้นน้ำบ่เพื่อน เอาแบบนี้เอาแบบสดน้ำหรือว่าแบบจำน้ำ
พ่อคุกพริกบ่
คลุกคลิกบ่
โอ้เอาน้ำได้ไหมก็ได้
ภาษาบ้านเราเรียกว่าอุจุ <laughs> อุจุนะฮะ
โอเค โอเค
ภาษาบ้านเราเอิ้นอุจุ ภาษาไทยเรียกว่าคลุกคลิกบ่ นี่ขันว่าจามแสดงว่าพ่อแซ่บ <laughs> แม่โคตรตอแหลแซ่บ นี่ครับผมคั่วไปนะครับ คั่วไปเรื่อยครับจนว่ามันหอมนะครับได้หอมได้ที่ แล้วเราก็หยอดน้ำนิดนึงครับ ใส่น้ำลงไป ปึ๊บ ปิดฝาไว้รอไก่สุกนะครับถ้าไก่สุกแล้วปุ๊บ เข้ากับสิมาปรุงนะครับผมโอเคพี่น้อง โอเคครับระหว่างเรารอไก่สุกนะครับผมแล้วเราก็มาฉีกใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพรานะฮะ ใบกะเพราปลูกเองนะครับ จากสวนสดๆเลย ใบมะกรูดนี่คือต้องฉีกเอานะครับผม ขันห่อใส่มีดซอยมันจะบ่หอมมันหอมอยู่แต่ว่ามันบ่คือฉีกไหม
มันบ่แซ่บ
เพราะว่ามันใส่คมมีดนะ
เนี่ย
อันนี้เขาใส่ดังเขา เนี่ย <laughs> ฉีกเอาดังฉีกเอาเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ใบกะเพราแล้วก็นี่แบบนี้ ง่ายๆครับง่ายๆ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องปรุงเรานะครับผม ปึ๊บ
เครื่องปรุงมีหยังนะครับเนี่ย
ปึ๊บ ซอสหอยนางรมน้ำปลาเพราะว่าเกลือกับผงชูรสเราใส่แล้วนะครับผม
ครับผม
ซัมนี่
ผู้ใดมักใส่รสดีก็ใส่เนาะครับนะ
รสดีใช่ป่ะ
รสดีนี่เออ
อันนี้ผงปรุงรสนะครับมา
ดีนะครับ
ไม่อยู่ข้างไป
ไฟมาเสีย
มือเนี่ย เดี๋ยวผม ไก่ห่อกับเกือบสุกนะครับ ไก่ห่อเกือบสุกแล้วพี่น้อง
ไฟมาแล้ว
แล้วก็ใส่เลือดนะครับเลือดที่เรา ปาดข้อไก่ไป ใส่ลงไป โอ้มีไฟอยู่กับบอก
ปล่อยห้องหุ้มอยู่บุกโดนได้จังเลยโอ้
ปล่อย ว่ามีบุกโดนเนาะ เอากับปรุงรสได้ครับ เดี๋ยว
สีมันสวย
จ้า
สวย
นะครับ บางคนเขาอาจจะไม่ได้ใส่สูตรซอสหอยนะครับผมแต่ว่าผมอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ รสน้ำปลาเทเขาก็ได้โอ้แต่เข้มเลยวะ ลองนี้ หอมน้ำปลาแห้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับผม ผงปรุงรสหมูแต่ว่าเรา <laughs> ทำไก่นะครับ นี่ตอนนี้เพราะว่าเครื่องเค็มมันเยอะแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็โคเล่โคเล่ก่อนนะครับ นี่ รอแป๊บนะครับผม รอก่อนแล้วก็ ปิดฝาไว้แป๊บนึงแล้วก็ใส่เครื่องเคียงคือ เครื่องหอมคือนี่ครับ ตัวใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็มีข่าซอยนะครับผมที่ลูกน้องผมเตรียมไว้ให้นะครับเนี่ยโอเคพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ไก่เราสุกดีแล้วครับผม เข้าไปใส่ใบกะเพรานะครับใบมะกรูดนะครับผมลงไปเพิ่มรสชาติ เพิ่มความหอมครับ แล้วก็คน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 นะครับ นี่ บอกเลยเผ็ดร้อน สำหรับที่ผู้ใดมักเข้มครับก็เติมน้ำปลาที่หลังได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันนัวแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผม แซ่บ